1 นาทีกับกปถ.กรมการขนส่งทางบกผ่อนปรนเปิดให้บริการต่อใบอนุญาตขับรถ เน้นมาตรการสาธารณสุข ลดขั้นตอนลดจำนวนคน ด้วยการจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับคิวตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน 2564 ระบบจะเปิดให้จองคิวใหม่ และผู้ที่จองคิวไว้แล้วตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2564 สามารถนำมาดำเนินการได้ตามปกติ ใบรับรองแพทย์ หนังสือรับรองผ่านการอบรมและทดสอบ ผลการอบรมจากระบบ e-learning ที่สิ้นอายุ อนุโลมให้ใช้ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ใบอนุญาตขับรถที่สิ้นอายุ สามารถใช้แสดงตนได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม